สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองวันนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เที่ยงแล้วเด็กๆก็พักผ่อนกันอยู่ น้องน้ำเพชรสวยไหมคะ น้องคือขาวมณีนะคะ ตาสองสี ไม่ได้ซื้อได้หานะคะก็ทิ้งมาทั้งนั้น คนนี้คือคุณนิ่ม คนนั้นคือน้องลูกหมี นะครับ น้องเพชรครับ น้องเพชรคนหล่อนะครับคนนี้ นะคะ ก็ตอนนี้เด็กๆพักผ่อนกัน ตามอัธยาศัยนะ นอนกลางวัน นอนกลางวันกันนะคะ เด็กริมคลองนอนกลางวันกันเนาะเดี๋ยวพี่พามาดูข้างนอกนะคะ นอนกันเต็มเลยข้างนอกนะ คนนี้คือริชชี่ริชชี่นะคะ นี่น้องไททันนะครับนี่มาพามาดูนะคะ เด็กๆนอนกันนอนกลางวันกัน นี่ค่ะ นอนกันเต็มเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นอนกันเต็มเลย เด็กริมคลอง นะคะอันนั้นพี่เสือ คนนั้นพี่ฟิชโช อ้าวขึ้นอืดแล้วค่ะ หมาพุดเดิ้ลนะคะ คนนี้คือหมาพุดเดิ้ล คนนี้คือหมาพุดเดิ้ลดูนะคะ แมวเจ้าของเก่าทิ้งนะคะ คนนี้ เนาะก็เอามาเลี้ยง เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมเอ่ยเด็กๆริมคลองนอนกันสบายใจเลย ค่ะนี่วันหยุดนะคะวันหยุด เที่ยงเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ หลับกันสบายใจเลยเนาะ ก็จะมีแดดลำไรเข้ามาหน่อยๆนะคะ นี่น้องนำโชคนะคะ คนนี้ก็ 11 ปีแล้วนะคะ นี่คนนี้คือพี่ทาโร่ พี่ทาโร่จ๋า นี่นะนั่นน้องเว ค่ะเด็กๆนอนนอนกันกองอ้อยเยาะกันหมดเลย นะคะ นี่คือความน่ารักของเด็กริมคลองนะคะ พี่วัว พี่วัวนม นะคะ อันนี้ ดูโซนนี้นะคะโซนเด็กเล็ก อันนี้โซนเด็กเล็ก นี่โซนเด็กเล็กนะคะ เด็กก็อยู่ในนี้กับแม่ นะคะ เด็กเด็กดำได้บ้านไปหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็เหลือ อีกสี่คนที่อยู่กับแม่ตรงนี้นะคะนะก็ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆดูความน่ารักของเด็กริมคลองนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะค่ะ ดูนะคะ เด็กคนนี้ก็หาบ้านยันโตเลยน้องไตตัน1 ขวบแล้วนะครับ ไม่ได้บ้านพี่น้องสามตัวได้บ้านไปหมดนะคะเหลือน้องไตตันไม่ได้บ้านนะคะ นี่นี่นี่โชว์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  อันนี้ก็แมวเจ้าของเขาทิ้งมานะคะ มาในหมู่บ้านก็ มีน้องเขาเก็บมา ก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เลยมาฝากพี่เลี้ยงไว้ ก็ตอนนี้ ก็เป็นสมาชิกเด็กริมคลองไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ ฝากความน่ารักของน้องเพชรครับผม สวัสดีค่ะ